ครับมาเดียว วี หนึ่งห้าศูนย์ห้าครับ สวยๆ เดิมๆ ไม่แกะไม่เปิด อ่า เปิดน้ำมายัง
เปิดแล้ว
ไปฟังเสียงเลยครับสภาพอย่างนี้ไม่ต้องห่วง ญี่ปุ่น อ่า เสียงเพราะเลย น้ำมันเครื่องเรามีทุกตัวนะครับ เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องก่อน โอเค โชว์เลยอ่า อ่า ต่อไปมาดู หยดดันไม่มีครับ โอ้ติดดีนะ โหลดถึงถึงเลย ไม่ไอไม่ดันไม่หลวม นะ โอ้โหแจ๋วครับเด้งดึงๆครับ